สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ช มยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปกินของดีทีเด็ดตลาดพลูนะ ก็เดี๋ยวมีเจ้าไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะ แล้วก็เรามีเจ้าถิ่นพาไปด้วยนั่นก็คือป้าปูนั่นเองนะคะ ป้าเนี่ยเขาเป็นคนตลาดพลูเลยคือ เกิดแล้วก็เติบโตที่ตลาดพลูตอนนี้แกก็อายุ เจ็ดสิบสาม ปีแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ ไอ้เจ้าเก่าแก่เนี่ยตั้งแต่ป้าเกิดมานี่เห็นเจ้าไหนบ้าง ที่ตลาดพลู
นี่ตายไปแล้ว
ตายไปหมดแล้วเหรอ
ตายได้ร้อยกว่าปี แกอยู่ได้
เอาแล้วรุ่นลูกรุ่นหลานเขาว่าไม่มีสืบทอดมาไง มีใครอะสืบทอดกิจการมั่งอะ
ก็มีอยู่ไม่กี่กี่เจ้าหรอก
เจ้าไหนมั่ง ได้แนะนำเพื่อนเพื่อน
ตอนนี้ ก็ก็ขายข้าวหมูแดงอย่างนี้
เออ
ต้องเล่งตลาดพลูอย่างนี้ข้าวหมูแดงแข็งใสที่กินที่ไก่ตรงเล้งตรงนั้นนั่นลูกก็กระเพาะปลาเจ้าที่อยู่กับในในคอกตรงเล้งตรงนั้นน่ะ ในในในบริเวณนั่นน่ะมันก็มี
ไอกระเพาะปลาในบวยนั่นน่ะเหรอ
ส่วนมาก เออมันก็มีสืบทอดมา ตั้งแต่พ่อแม่เขาขายลงงิ้วอ่ะพี่ก็เป็นร้อยปีแล้วถ้าเลือดตั้งถึงป่านเนี่ย
อืม โอ้โหแล้วตอนที่พ่อแม่เขาขายปลาได้กินป่ะ
ที่ก็ได้กินเนี่ยไม่ได้กินได้ไงไม่ได้กินเดียวเป็นรู้อ่ะ
เหรอ ที่ลงงิ้วอ่ะนะ
เออขายลงงิ้วชามละสลึงห้าสิบตังค์เดี๋ยวนี้ ชามสี่สิบห้าสิบแล้วก็ตังค์เล็ก
เหรอ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดพลูแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวประเดิมด้วยร้านกระเพาะปลาเจ้าประจำของปูเลยนะ เป็นร้านในดวงใจมากๆกินมานานมากแล้วนะหลายปี อ่ะเดี๋ยวเราไปกินด้วยกันเลยค่ะ
ตลาดพลูนะคะก็เป็นถิ่นกำเนิดแห่งอาหารสตรีทฟู้ดชื่อดังของประเทศไทยอีกแหล่งหนึ่งเลยนะ ตั้งแต่เช้าบ่ายยันค่ำนะคะ ก็คือมีหลายเจ้าหลายร้านดังๆ แล้วก็นี่เลยค่ะเจ้าประจำของปูนะคะ กระเพาะปลาเจ๊เอง
อย่างนี้เขาก็จะมาเรียกทุกปีอ่ะ
อ่าเจ๊เปิดกี่ปีแล้วนี่
ห้าสิบ
ห้าสิบปี
ห้าสิบปียี่สิบถึงเจ็ดสิบ
อือหือสมัยอ้ออ้อ
ขายขายทนหรือทนขายขายทน
<laughs>
ขายทน ไม่ได้เรียกคนขายขายทน
กระเพาะปลาเกรดพรีเมียม
เอาเรื่องจริงนะ
เอ
โอ้ไม่ได้กระจอกนะจ๊ะ
อ
เนี่ยเอาเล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 ย เอาเลยเอาเลยเอาเลยแหมได้ทีขี่แค่ไล่เลยเนาะ
อืม นี่นะคะทุกคน โอ้โห เป็นไงคะ นี่จวบๆเลย อันนี้คือเราใส่ทุกอย่างนะคะ ก็ถ้าเกิดจะเพิ่มขาที่นี่ก็มีขา มีเครื่องในด้วยนะ ก็จะอยู่ที่หกสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยยี่สิบนะคะ ก็นี่นะ นี่กระเพาะปลาของแท้ อืม อืม หนึบหนึบอร่อยมาก อร่อยมาก คือกระเพาะปลาดี นี่ค่ะทุกคนมา อืม อืม ร้อน ร้อนไม่ร้อนดูเหงื่อตกเลย อร่อยมากค่ะ เออ อยู่ตลาดพลู เอาอะไรเปล่า อ๋อ โอเค ได้ได้ได้ เออเออ
ตลาดของกินสุดคึกคักนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณริมทางรถไฟนะ ก็มีเจ้าเก่าแก่ชื่อดังเยอะมากที่ป๊าบอกไปตั้งแต่ต้นๆนะคะ เช่นข้าวหมูแดง กระเพาะปลาอีกเจ้าหนึ่ง แล้วก็มีบะหมี่ตรงเล้งนะ ก็จะอยู่บริเวณเดียวกัน แล้วก็น้ำแข็งใสด้วย เราเข้ามาตลาดศูนย์อาหารกันต่อค่ะ เพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยจะมีพวกขนมเนยกรอบนะที่เด็กๆชอบ
เอาบ้าง ฮะ นมเบื้องเหรอ อ่ะไปดิไปซื้อไอ้เนยกรอบเจ้าที่โบ๊ทชอบอ่ะ นี่ไงโบ๊ท เอาเป็นกล่องเหมือนเดิมไหมหรือว่าเป็นถุง
แล้วแต่
เอาป้าขนมปังเอาป้า เอ่อรสอะไรดี เนยนมเนยน้ำตาล ฮะ มาก ฮะ อะไรนะ
ไส้คุยไม่อร่อย
อะไรขี้คุย
อ่ามันกินไส้ใหญ่ๆอร่อย
เหรอ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนก็ปูพาไปกินน่ากินไหมโอ้โหพุงนะคะพุงแตกเลยนะคะก็ยังได้นี่ค่ะกลับบ้านไปอีกนะคนละถุงสองถุงนะคะเนี่ยโอ้โหขนมเด็กๆนะก็วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่รับชมนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้กันด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ